ใครเอาออกได้ พี่พลอยบอก พี่พลอย พี่พลอยเก่งจังเลยน่ะ เอาออกมาได้ไง ฮะ ออกมาได้ไง อย่าไปแย่งกันลูกอย่าไปแย่งให้น้อง ให้พี่ทำอ่ะหนูทำมานี่หนูทำมานี่หนูอ่านนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10อันนี้สีอะไร สีแดง สีเหลือง โอ้ยถอยอีกแล้ว ถอยอีกแล้ว ก็เอ๋ย ก็เอ๋ย
ไม่
เอาไม่
ให้ฉันดู
โอ้ยฉันดูหน่อย ทำไม่ได้เหรอ ฮะ ทำไม่ได้เหรอ ได้ไหม เออนี่สีอะไรสีเขียว สีแดง อันนี้สีอะไรลูกสีแดง สีชมพู พูดก่อน สีชมพู สีฟ้า สีเขียน จะเขียน จะเขียน ว้าว มีอะไร กลับมาไป จะปิด ว้าวเขียน
ตัวไหนมัน
ว้าวปิด นาฬิกา นาฬิกาเห็นไหมเห็นเข็มนาฬิกาไหม หมุน นาฬิกาบอกเวลา นาฬิกาบอกเวลา บอกว่าน้องพลอยจะตื่นตอนไหน จะนอนตอนไหนตอนนี้กี่โมงแล้วยายบี ยายบีดูซิกี่โมงแล้ว5 โมงแล้ว5 โมงแล้ว หนูนอนไหม หัว ใครปวดหัว ใคร พี่เพียบอาร์ตเหรอ อาร์ตปวดหัว อาร์ตนอนหรือยังไหนอาร์ตนอนยังไง อาร์ตนอนยังไงลูก โอ้ยอาร์ตโกน หัว โอ้ปวดหัว เออปวดหัวโอ้ยหัว ปวดหัว ปวดหัว วันนั้นน้าอาร์ตเอาพลาสเตอร์ติดหัวไว้ ยายก็เลยว่า น้าอาร์ตปวดหัวคนเล็ก
หัว
เออปวดหัว จำดีเนาะเด็กน้อยเนาะความจำ